ตัวอย่างตัวเต็มพนอครับผมตัวอย่างตัวเต็มภาพยนตร์เรื่องพนอดูกัน เป็นยังไงเป็นบทสวดนะครับอันนี้ เฮ้ย โอ้เหมือนมัน อ่าแล้วก็มี ผ้านะ แล้วอะไรอีก ผิวหนังโอ้ย ชีวิตจริงนำไม่ได้นะเอาจริงคือแบบโอ้คือมันถลอกออกมา โอ้ Five Star Production
พวกลัทธินั่นน่ะมันแฝงตัวก่อกรรมทำเข็ญกับชาวบ้านมานานแล้วล่ะโยม
อันนี้คือพนอที่เหมือนจะเล่นของปะ
ของไปมองมันเดี๋ยวของเข้าตัวหรอก
เฮ้ย
ผู้ชายมันข้างพนอมากเลยนะ
ผมว่านี่จะ เล่าก่อนเป็นครูแน่เลยน่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะเออเล่าก่อนเป็นครู
ตามใจชอบ
อองช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม
แมงมุมนะ เฮ้ยแมงมุมขึ้นเหรอ ต้นกำเนิดความคลั่ง
ผมบอกสารวัตรแล้ว ไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ
จิ๊บไม่กลัว
คือมันแบบด่า
เราไม่กลัวหรอก เรามีของดี
มันค่อนข้างลึกลับและน่ากลัวเหมือนกันนะแบบพวกคุณไสยไสยศาสตร์อะ
โหเหี้ยมขนาดนี้เนี่ย
เราไม่รู้ว่าเราเล่นแล้วเราจะตายหรือเปล่าเนาะคือมันความน่ากลัวแล้วนะ
มึงก็แค่เด็กลองวิชา
อุ้ย เอากรรไกรแทงโอ้ซีนศาลา
เหมือนที่มึงฆ่าแม่กูไง
คงจะสเกลใหญ่นะเนี่ย เออแบบสเกลเล่นเล่นทั้งเมืองอะไรน่าจะสนุกนะถ้าเล่นทั้งเมืองอ่ะ โอ้ ก่อนร่อง
ไอเด็กนั่นอ่ะ ของกำลังร้อนไม่นานมันจะตามหามึงเอง
เฮ้ยคืออยากดูซีนศาลาในวัดว่ะน่าจะมันว่ะดูทรงแล้ว ก่อนเสียวสยองตลอดกาล เฮ้ย นี่มันเล่าก่อนจะเป็นครูเลยนะเนี่ยแบบยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยอะเล่นของแต่เด็กเลยนะ ไม่เล่นเล่นนะ พนอ โอ้ วันที่เท่าไหร่อ่ะ
มากไม่ใช่เหรอ
โหยังเป็นภาพแบบเก่าๆเลย เสียวไอ้ตรงเล็บนี่แหละอย่างอื่นไม่เสียวเลย มาดูวันที่กันหน่อยวันที่สิบหกมกราคมหกแปดเสียวสยองทุกโรงภาพยนตร์ผมเชื่อว่าวันที่สิบหกเป็นวันครูแล้วเราไปดูครูพนอกันเออก็น่าจะมันอยู่นะถ้าไปดูวันครูไปดูครูพนอเออสนใจน่าสนใจแล้วอย่างนี้ค่อนข้าง ชูให้เห็นแบบว่าตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยว่า อีตัวอย่างแรกอ่ะผมจำได้ว่าเหมือนจะเล่าใน เอ่อตัวอย่างแรกน่าจะยังเป็นเด็กอยู่ที่เราเห็นพระตั้งชื่อให้อันนี้เหมือนเป็นช่วงที่กำลังเรียนอยู่นักศึกษาเหมือนกำลังจะเรียนจบแล้วก็ไปต่อครูหรืออะไรแน่นอนนะครับติดตามไว้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็ สวัสดีครับ